ไข่ไก่สามหน่วยซาวเป็นเหตุพี่น้องเอ้ยไปซื้อไข่ไก่มา สามหน่วยยี่สิบบาท เป็นเหตุคักอีหลีจนว่าอยากเลี้ยงไก่ไข่บาทที่นี่ เกิดความคิดว่าเฮ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เลี้ยง บาทนี้ก็ หาไม้หายุงล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าสิตั้งงบไว้หนึ่งร้อยบาทว่าซั่น ไม้นี่ก็เป็นไม้เหลือใช้จากของเจ้าของนะครับเป็นไม้ยูคาธรรมดาก้นเสานี่ก็โอ้ยบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเนี่ยครับมันเป็นแบบเสาไม้ยูคาเก่าๆที่ผมเคยไปตัดไม้มาไว้นะครับพี่น้องที่แรกก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดดอก ย้อนว่าไปซื้อไข่ไก่นี่แหละก็เลยมีความคิดว่าเอออยากจะเลี้ยง ไก่ไข่ไปกินในครัวเรือนจักหน่อยจั่งซี้ก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยสิตั้งงบ หนึ่งร้อยบาทในการเฮ็ดคอกมันสิออกมาเป็นแนวใดเดี๋ยว พี่น้องติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนี่ครับพอได้ เสามาแล้วหาบ่องวักแล้วแล้วผมก็สิเอาเสาลงหลุมซะก่อนบาดทีนี้หันหาทางมันจนว่าได้ล่ะพี่น้องเอ้ยทุกมื้อนี้เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะข้าวของก็แพงนะครับค่าครองชีพก็โอ้แพงคักนะครับผมต้องหาวิธีลดต้นทุนนะครับอันนี้ผมสิบ่ใครใส่หัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อที่ผมเลี้ยงไก่ไข่นี่พี่น้องเห็นแปลงทั้งข้างบ่ครับได้ปลูกหญ้าหวานเตรียมไว้รอแล้วครับพี่น้อง แล้วก็เลี้ยงแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิรองรับไก่ไข่นะครับเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยคิดว่าสิเลี้ยงไก่บ่ทันได้ลงอยู่มีคนมาจองไข่แล้วโอ้ยผมก็ฟ้าวเฮ็ดเลยล่ะครับ
คิดว่าจะลงไก่ทั้งหมดสามสิบตัวเนาะพี่น้องเนาะเป็นไก่แม่สาวพร้อมไข่ว่าซั่นเพิ่นเคลมว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อเพิ่นมาส่งสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าไก่มันเป็นแบบใดที่เพิ่นเอามาส่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกคือกันครับพี่น้องที่ผมเลี้ยงเลยอยากเฮ็ดคอกเอาอยากเฮ็ดทุกอย่างเอาหมดสู่สิ่งสู่อย่างนะครับผมช่วยในการลดต้นทุนให้ดีที่สุด save เจ้าของให้มากที่สุดนะครับพี่น้องไม้ก็หาเอานำไร่นำนานะครับสังกะสีที่มามุงก็สิเป็นสังกะสีเก่านะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมสิบ่ทันได้มุงดอกครับเพราะว่าผมสิขุดเสาไว้ซะก่อนขุดเสาตีโค้งมันไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะหลังจากที่ผมขุดเสาแล้วนะพี่น้องหลายคนเบิ่งมาฮอดหม้องนี้นะครับคือสิสงสัยว่าเอ๊ะหนึ่งร้อยนี่มันเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หนึ่งร้อยเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งร้อยนี่บ่ทันได้พอเด้พี่น้องผมนี่เพิ่งซื้อตะปูไปทั้งหมดหกสิบบาทครับตอนนี้ที่ลงทุนไปนะครับบ่รู้ว่าตะปูจะพอหรือบ่พอนะครับเพราะว่าผมใส่ตะปูสามจ้อยนะครับตัวน้อยๆนะครับแล้วก็ตะปูมุ้งนะครับที่ผมใส่มา
สังกะสีก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะสังกะสีสิเป็นสังกะสีเฮือนเก่านะครับที่สิมาใส่มุงครั้งนี้นะครับแดดก็ฮ้อนฮ้อนอย่างฮ้อนเลยครับฤดูประเทศไทยเฮานี่
เสาที่สองก็ได้ตั้งขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยพากันตี คาวไว้ซะก่อนนะครับเพื่อสิขึ้นมุงหลังคาให้มันง่ายๆง่ายๆแต่ว่ามันตีบ่เข้าพี่น้องเอ้ยไม้ยูคาเอาไว้โดนแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเฮาก็สิทำการมุงหลังคาอย่างเดียวนะครับผม
บอกเลยว่าสุดแจ่มล่ะครับพี่น้องบาทที่นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับผมเดี๋ยว อี พี สองสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าความคืบหน้ามือที่สองเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นไปนำกันว่าโครงสร้างนั้นมันเป็นแนวใดแล้วตอนเนี้ยถ้านับถึงว่ามือนี้นี่ที่เฮ็ดแล้วอีหลีนี่จะเป็นโครงสร้างแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นรูปเป็นร่างพอสมควรครับพี่น้อง